รถชนป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่
คนเจ็บมีไหม
ก็คนเจ็บ
ชึบ อันนี้เรียก
แจ้งมา
เรียกรถไปยังครับ
หนึ่งหกหกเก้าป่ะ
อ่าใช่ฮะ
ไม่รู้เลยเขาบอกให้ผมอยู่คนเจ็บก่อนผม
เอาแล้ว
จะมีเจ้าหน้าที่โทรมาไม่เห็นมีใครโทรมาทีผมก็งง
นี่คนเจ็บคนเดียวเนาะ
ใช่ใช่เขาขับมาคนเดียว
โอเคเดี๋ยวผมทำแผลให้ก่อน
มาชนกับรถเก๋ง ไม่แรงมาก
แล้วมีกู้ภัยมาแล้วเหรอครับเมื่อกี้
ยังไม่มีใครมาเลยครับเนี่ยมาคนแรกเลย
อ๋อ พี่เจ็บตรงไหนครับ
เนี่ยมันมีถลอกเนี่ยค่ะ
ถลอกเนาะชนกับรถเก๋งใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผม
ใช่ค่ะแล้ว อันนี้ก็ถลอก
เขาเลี้ยวเข้ากรมอันนี้ตรง อันนี้ตรงมา
คดีวชิระแปดสี่แปดหก
วชิระแปดสิบแปดหก
เบื้องต้นวสิบห้าวสี่สิบหน้ากรมสรรพาวุธถนนเตชะวนิช บาดเจ็บหญิงหนึ่งรายขอรถกู้ภัยเปลี่ยน
ประมาณ
คดีกรุงเทพแจ้งรถกู้ภัยรถพยาบาลวสี่ใกล้เคียงกรมสรรพาวุธทหารบก
ประมาณแล้ว
ตรวจสอบวสี่สิบเดือน
เดี๋ยวกันรถก่อนนะแป๊บนึง
คดีกรุงเทพแจ้งรถกู้ภัยรถพยาบาลวสี่ใกล้เคียงกรมสรรพาวุธทหารบก ตรวจสอบวสี่สิบมีผู้บาดเจ็บเดือน
โอเคแท็กซี่ไปเลยครับ ปวดแขนไหมครับ
มันตึงๆหน่อยๆอะค่ะ
อืม
ถนนใดประเด็น
ค่ะ
ถนนเตชะวนิชเปลี่ยนเบื้องต้น กู้ภัยบางโพศูนย์หนึ่งหกวสิบแล้วเปลี่ยน
จากจุดเกิดเหตุถนนเตชะวนิชในขณะนี้กู้ภัยบางโพศูนย์หกสิบ
ศูนย์แปดสี่
ยี่สิบหนึ่งสามหนึ่ง
ขาข้างนี้ตึงไหมครับ
ห้าสี่เจ็ด
อันแรกเบิร์นก่อนก็ได้
เจ็ดสี่แปด
ไปหาหมอไหม ไปให้หมอตรวจไหมมันเป็นที่เข่าอ่ะ มันเป็นที่หัวเข่าอ่ะ
พรุ่งนี้ก็คงจะระบม
ใช่
อืม
ไปให้หมอตรวจดีกว่าไหม
รถมีพรบไหมครับ
มีค่ะ
โอเคงั้นก็ไปรักษาได้
ใช้ถ้าใช้พรบไม่ต้องเสียเงินเลย
ใช่รถมีอยู่ค่ะพรบเพิ่งต่อ
ได้ เดินไหวไหม อ่ะเดินไป
เพิ่งต่อเดือนที่แล้วอะ
เดินไปทำแผลที่รถก็ได้
แล้วมอไซค์
เดี๋ยวมอไซค์ตำรวจนำไปสอนอ
แจ้ง
โอเค
บอก
พี่ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ใช่ไหม
ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นคนเห็นเขาไปหมดแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่มีใครแจ้งอะผมเป็นคนโทรแจ้งผมผมถามว่า
อ่าถ้าถ้าเขาโทรกลับมาอีกทีบอกว่ามีอาสาดำเนินการแล้ว
เออผมถามว่ามีมีใครโทรแจ้งยังเขาบอกยังไม่มีผมก็เลยโทรให้
โอเคพี่พี่ไปไปได้เลยครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
ไหนไหนอะ
สวัสดีครับ ยังไม่ได้ถามเลยพี่
เนี่ยฝากฝากฝากรถเขาด้วยนะ
นี่รถเขาใช่ไหมฮะ
ใช่รถผู้หญิงรถผู้หญิง
พี่คันนี้ รถของคนเจ็บ แล้วรถคนเจ็บเอาไง
เดี๋ยวรถที่จะฝากอ่าจะฝากไว้ที่นี่ไหมหรือว่าไปสอนอ
ไม่บอกว่าเพราะบ้านหนูก็อยู่ตรงนี้
เอาเหรอ
อยากเลี้ยวเข้าซอยไปตรงนี้ไปก็
อ๋อ โอเค เอาลองฝากพี่ทหารก่อน
ต้องถามก่อนว่าได้ไหม พี่เฟรม คนเจ็บก็บอกว่าให้เอารถฝากไว้ที่กับทหารได้
ใช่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 แต่พี่จะหาพรบที่รถเขามีป่ะไม่รู้
ได้ใช่ไหม
เขาบอกว่าต่อมาเนี่ย
ช่วยผมดูนะ มีไหมเอ่ย เป็นเอกสารน่ะ
ไม่น่ามี ในนี้มีไหม
ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ของเขาดูเฉย
ไม่มี
งั้นเราถ่ายทะเบียนส่งส่งชาลีได้ไหม
ได้พี่ให้ชาลีเช็ค
อ่าแล้วไอ้นี่ไหม
วชิระแปดสี่แปดหก
ได้ได้ครับเพราะผมจะ
วชิระแปดสิบแปดหกเลย
พร้อมยี่แปดสองหนึ่งวสิบ
อ่า
วสี่สิบ
พบครับรถเขามีพบ
อ่ากรมสัมภกรมสรรพาวุธถนนเตชะวณิชเพิ่มเติมบอลศูนย์
ครับ
วสิบที่เกิดเหตุกรมสรรพาวุธถนน
ได้แล้วเหรอพี่
ฮะ
ไปส่งไหนอ่ะ
ปอโลค่ะ
เสร็จเกณฑ์นี้พี่ก็นอนได้เลยเข้ามานอน
ใช่
เช็คก่อนมีเหรอ
มีเขาให้ดูแล้วของห้า
อ่า
ไปเปาโลเหรอพี่
อ่าไปปาโลสะพานควายเนี่ย
ได้
สี่ร่วมซอยโชติวัฒน์
ไปเปาโล ไปเปล่า
พอดีผู้ป่วยหายใจไม่สะดวก
ไปดิ ไปเดี๋ยวพี่ก็เข้าบ้านแล้ว
หนึ่งสี่สอง โกศูนย์หนึ่งหกคดีกรุงเทพเปลี่ยน เลขหน้าจอตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบสนส่วนตัวเปลี่ยน
เปาโลไง
หกหนึ่งครับ หนึ่งสี่สอง
อืมได้ครับ
คนเดียวเหรอ
คนเดียวครับผู้หญิง วชิระแปดสิบแปดหก
วชิระแปดสิบแปดหกแปด
เพิ่มเติมเป็นจอยอกับนั่งบุคคล บาดเจ็บหญิงหนึ่งราย ช่วงนี้กู้ภัยบางโพนำวสิบรอพอเปาโลพหลโยธินเบียด
ตัววชิระทราบ ตัววชิระรับแจ้งจากวชิระแปดสิบแปดหกกรณีเหตุวสี่สิบหน้ากรมสรรพาวุธทางด้านถนนเป็นวันนี้รับแจ้งเบื้องต้นกู้ภัยบางโพนำผู้ได้รับบาดเจ็บกว่ายี่สิบห้ารายพอเปาโลพหล คุณวชิระยี่สิบหนึ่งสี่เก้า
รถมอไซค์กับรถเก๋ง ชน เอาขามาก็เลยตึงไหมพี่
ขามันยังไม่ตึงแต่
พี่แจ้งชาลียัง
แจ้งแจ้งแล้วพี่แจ้งมา
โอเค